โจทย์สัปดาห์นี้คุณแม่เลือกให้ทางทีมงานก็ได้เชิญคุณแม่มาเป็นผู้มอบโจทย์เพลงด้วยตัวเองผ่านหน้าจอทีวีนะครับก็ทำให้ น้ำตาหลั่งไหลท่วมจอกันไปเลยนะครับแต่ว่ามีนักล่าฝันคนหนึ่งซึ่งคุณแม่อยู่ไกล ก็ไม่สามารถเดินทางมามอบโจทย์ในวันนั้นได้ทำให้เขาเป็นนักล่าฝันคนเดียวนะครับที่ไม่ได้พบหน้าคุณแม่ เนื่องจาก วันนั้นแม็กไม่ได้พบหน้าคุณแม่ทางทีมงานก็ ไปรับคุณแม่แม็กมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อมาดูโชว์ของแม็กในวันนี้ ขอเชิญคุณแม่ครับ
จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
สวัสดีครับ นี่เสียงคุณแม่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เสียงคุณแม่เองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถามนิดนะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณครูตุ๊กตาค่ะชื่อตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาครับไม่มีใครเอาไปล้อหรอกครับเดี๋ยวนี้เขาเลิกล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันแล้ว
ใช่
ครับคุณแม่ชื่อคุณแม่ตุ๊กตานะครับ
ใช่ค่ะ
คุณก็ ถามคุณแม่นิดนะครับว่า ได้ทราบว่าคุณแม่ใช้เพลงนี้ร้องกล่อมแม็กเวลานอนมาโดยตลอดตั้งแต่เล็กจนโต
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบเพลงนี้มากครับ
คือเพลงนี้มันมีที่มานะคะเพราะว่าคุณพ่อของพี่แม็กเนี่ยเขาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแล้วเขาอยู่ที่เวลาเขาอยู่ชายแดนเขาจะลงมาหาพี่แม็กไม่ได้ไม่ว่ากรณีคือคลอดพี่แม็กออกมาเขาก็ยังมาไม่ได้ต้องครบ3 เดือนถึงจะมาได้7 วันนะคะ
ครับแล้วตอนนี้คุณพ่ออยู่ไหนครับ
คุณพ่อเสียแล้วค่ะ เสียตั้งแต่พี่แม็ก3
ครับ
ขวบแล้วเป็นเพลงที่ คือพ่อเขาก็รักแม่แล้วแม่ก็รักลูกคือต่างคนต่างรักลูกเราก็เลยใช้เพลงนี้แม่ก็ใช้เพลงนี้เป็นตัวแทนของพ่อเขาด้วยกล่อมเขาแล้วเขาก็จะหลับทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้ค่ะ
ครับก็เสียใจด้วยนะครับ ที่แม็กเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขามาอยู่ที่บ้าน AF เนี่ยเพื่อที่จะหาโอกาสทำให้เขาได้มีอาชีพที่จะสามารถเลี้ยงคุณแม่ให้สบายได้ รู้สึกกับคำพูดและความรู้สึกของเขายังไงครับ
คือคำพูดนี้พี่แม็กพูดตั้งแต่เรียนม.4 แล้วค่ะตั้งแต่เริ่มจะไปตามล่าฝัน แต่เขาก็ทำไม่ค่อยได้แต่เขาก็จะบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวแม่ทำได้นะ แม่รอแม่ก่อนนะ แม็กจะทำให้แม่ รอแม็กแป๊บนึงเขาก็พูดอย่างนี้มาตลอดค่ะจนถึงวันนี้ค่ะ
เขากำลังจะทำได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม และ เป็นเพลงชื่อสุดใจนะครับเป็นเพลงที่คุณแม่และก็แม็กมีความผูกพันและก็ประทับใจอย่างมากขอขอบคุณคุณแม่มากครับขอบคุณครับให้คุณแม่ไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับความรู้สึกของคนเป็นแม่นะครับ เราจะมาพบกับนักล่าฝันคนแรกนะครับที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงแห่งความทรงจำ ในวัยเด็กของเขา ที่คุณแม่ ได้กล่อมเขาจนหลับไปในอ้อมอกครับพบกับเพลงสุดใจจาก แมค V6 ครับ
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญในป่าจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตเดินล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจง่อยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืมในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุ่ม อารมณ์มันลืมจะเก็บเธอไว้ให้ลึกสุดใจ เพื่ออยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
แม็ก V6 ครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับ commentator ทั้ง 3 ท่านของเรานะครับ คุณไก่สุธีแสงเสรีชนครับ คุณเป็ดมนชีพศิวะศินากูลครับ และท่านสุดท้ายครับ นักร้องและโปรดิวเซอร์มือทองเลยนะครับ เป็นผู้ที่สร้างให้ทาทายังสาวน้อยมหัศจรรย์โด่งดังไปทั่วประเทศ คุณปอนธนาลวสุดครับ